โอเคครับ ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ Dream worker จะมา เล่นนะครับ Red Alert 2 กันต่อนะครับ ก็สำหรับวันนี้เราจะมาในสมรภูมิ Alaskan Oil Spill นะครับ ก็เป็น แมปเป็นเกาะน้ำแข็งนะครับ ก็มีนี่ครับไอเป็นหัวน้ำมันนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปยึด โอเคครับ ก็เหมือนเคยนะครับ Random ก็ไม่ขอเลือกเจาะจงว่าจะใช้กองทัพอะไรนะครับ ไปรับชมกันเลยครับผม โอ้ ได้เป็นกองทัพของอิรักครับ อยู่ด้านใต้นะ
New construction options.
โอเคสร้างเลยครับ
Building.
โรงไฟฟ้า
Construction complete.
โอเค มาแล้ว
New construction options.
นี่ โรงคน
Building. Construction complete.
โรงคน
New construction options.
ตรงนี้ โรงแร่
Building.
โอเค
Location confirmed.
โอเค
Building.
เอา ไอ
Construction complete.
รั้วกันค่ายมาก่อนนะครับ
Building. Construction complete.
โอเคโรงแร่มา
New construction options.
นี้เลย ต่อไปก็เป็น
Building.
โรงรถครับ
Building. Construction complete. Building. Construction complete.
โอเคนั้นก็ป้อมปืนป้องกันท่าอากาศยานนะครับ
Building. Construction complete.
โอเค ลงรถพร้อมแล้ววางไว้ตรงนี้
Construction complete. New construction options.
นี่ แล้วก็ ขอโรงไฟฟ้าอีกหนึ่งแล้วกันครับ
Building. Construction complete.
โอเค อันนี้ วางนี้
Building.
ออกมาอีกหนึ่ง โอเคโรงไฟฟ้า วางไว้ตรงนี้ แล้วก็ Radar Tower ครับผม
Building.
โอเคอันนี้พร้อมแล้ว
Construction complete.
วางไว้ตรงนี้ ต้องการ รถ
Construction complete.
แฟรงค์เฟล็กสัก
Building.
2 คันนะ ยังพร้อมไว้ไรโนอีกสักหนึ่ง
Unit ready.
โอเคอันนี้มาแล้วครับ
New construction options.
อันนี้
Unit ready.
โรงไฟฟ้าอีกหนึ่ง
Ready for transport.
แฟรงค์เฟล็ กรอตรงนี้เลย
I'll carry out the operation.
Construction complete.
โอเค แล้วก็ ขอโรงแร่อีกหนึ่งนะครับ
Unit ready. Building.
ปั๊มรถแร่หน่อย โอเค
Vehicle reporting. Location confirmed.
Insufficient funds.
รอครับตอนนี้เงินเรา หมดแล้วนะ
Waiting orders. Order received. Conscript reporting.
โอเคคู่ต่อสู้ น่าจะเป็นของ เป็นฝ่ายโซเวียตเหมือนกันนะครับ
Construction complete.
โอเค โรงแร่ของไว้ตรงนี้อีกหนึ่ง ให้มาเก็บแร่เพชรก่อน ครับ
Spy plane ready.
จากนั้นก็ Battle Lab
Building.
<coughs> โอเค
Select target.
ไอ spy plane นะครับเครื่องบินสำรวจพร้อมแล้วตอนนี้ให้เขาไปสำรวจ แบบคู่ต่อสู้ก่อน ผม โอเค เดี๋ยวรอ Battle Lab
Construction complete.
โอเค Battle Lab ไว้ บริเวณนี้แล้วกันครับ
New construction options.
นี่ แล้วก็
Building.
โรงนิวเคลียร์ครับ ตอนนี้ไฟฟ้า
Getting in closer.
ผมจะสร้างป้อมปืนไว้แถวๆนี้แล้วกันนะป้องกันเผื่อคู่ต่อสู้
Construction complete. Building.
บุก มานะครับ
Construction complete.
โอเคประมาณนี้ นี่
Spy plane ready.
Comrade,
ขับไปอยู่เลย
Structure garrison.
เอา Flank Cannon มาอีกหนึ่งโอเคโรงนิวเคลียร์พร้อมแล้วครับตอนนี้
Building.
โรงนิวเคลียร์เดี๋ยวผมจะไว้บริเวณนี้แล้วกันอันตรายนะโรงนิวเคลียร์เนี่ยถ้าเกิด คู่ต่อสู้มาโจมตีมันระเบิดสามารถมันทำลายบริเวณรอบๆได้ด้วยนะครับก็
Construction complete. Building.
มีทั้งดีและเสียแต่ว่ามันมีพลังงานที่ให้พลังงานไฟฟ้าเยอะนะครับ โอเค Flank Track พร้อม นี่ เอาอโพคาลิปมาสักสอง
Building.
กับ Sinking ไอ คอปเตอร์นะครับ สายคอปเตอร์ Black Hawk หรือเปล่าไม่แน่ใจ
Construction complete.
โอเค เอารถแร่มาอีกหนึ่ง
Unit ready.
โอเคตอนนี้โรงปั๊มแร่ครับ เป็นสกัดนะครับหมาย
Conscript reporting.
ทำให้
For the Union.
เหมือนกับเราได้เงินจากการไอ้นี่เพิ่มขึ้นนะครับ
Moving out. Conscript reporting.
แล้วก็ต่อไปก็
Unit ready.
ออก
Building.
โรงเรือแล้วกันครับ
It is day of judgment.
เนี่ย คู่ต่อสู้
It will soon be a wasteland.
เงียบผิดปกติเหลือเกินครับ รู้สึก ว่า
Unit ready.
It will soon be a wasteland.
Construction complete.
โอเค
Vehicle reporting. Moving. Location confirmed.
Unit ready.
Ready for deployment.
อันนี้อยู่ตรงนี้
Transporting siege weapon. Ready for deployment.
นี่อยู่ตรงนี้
Moving in.
Unit ready.
โอเค อันนี้
New construction options.
ตรงนี้แล้วก็สร้างเรือป้องกัน
Building.
ท่าเรือก่อนนะครับพวกเรือดำน้ำกับปลาหมึกนะครับ เผื่อคู่ต่อสู้บุกมา
Waiting order.
โอเคอันนี้เดี๋ยวผม
Changing position.
Unit ready.
เอาไว้แถวๆนี้ก่อน
Moving. Moving.
Unit ready.
ไปขอแฟลงแคนนอนอีกหนึ่ง
Building.
แล้วก็เอาเรือนี่มาเลยครับเรือขนส่ง กับ
Unit ready.
วิศวะสัก
Training.
5 คน
Construction complete. Unit ready.
โอเค
Our base is under attack. Unit ready.
เอ๊ะ คู่ต่อสู้
Typhoon attacks out.
มา
They won't detect our approach.
Unit ready. Our base is under attack.
Where torpedoes?
Repairing.
อียะ
Unit ready.
แหม
Unit lost.
ไม่ทันนะครับ
Unit ready.
เอาใหม่
Building.
สร้างใหม่ครับอียะ หมด
Unit lost.
ตังไปเยอะเลยครับ
Construction complete.
The Mechneer is on our scope.
โอ้โห
Unit lost.
โอ้โหแย่เลยครับ
New construction options.
จะทันไหม
Our base is under attack. Building. Repairing. Unit ready. Our base is under attack.
ทันหรือไม่
Unit ready.
โอเค เรือขนส่งครับเมื่อกี้ออกไม่ทันแหม
Unit ready.
โดน โจมตี
Good under pressure.
แย่เลยครับ
Use stealth.
โอเคตั้งหลักได้ คู่ต่อสู้น่าจะบุกมาทางน้ำนะ
Unit ready.
ผมเอาเรือ ดำน้ำอีกหนึ่งแล้วกัน
Good under pressure. Use stealth.
Unit ready.
โอเค
Armageddon is here.
โพคาลิป
I cast a deadly shadow.
อยู่ตรงนี้ แร่เพชรหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะขายเจ้าตัวนี้ออกแล้วกัน
Unit ready. Structure sold.
Comrade, for the Union.
โอเคเรือ
Let's take an excursion.
ขนส่งมาแล้วครับ
Don't get too close to combat.
I have the information. Moving. What are dice, comrade?
Our base is under attack.
Use stealth.
Repairing.
Watertight, comrade. Torpedoes away.
Unit promoted.
โอ้โห
Building.
มันบุกเยอะอยู่ครับ เอากันไว้เยอะๆแล้วครับตอนนี้
Unit ready.
ตอนนี้
Where do you need to go? Let's keep it safe.
วิศวะ
Checking with map.
Unit lost.
โอ้โห โอ้ โห
Unit ready.
They may be here. They won't detect our approach.
I am not armed, you know.
เยี่ยม
Checking with map.
ลงนี้ก่อนเลย
Unit ready.
หัวที่หนึ่งครับ
Let's keep it safe.
Engineering. Examining diagram.
ทำงาน
I have the information.
Oil refinery captured.
I have the information.
ไป
Acquiring additional resources.
I am not armed, you know. Don't get too close to combat. Planning course. Planning course. Checking with map. Checking with map.
ไม่น่าจะ ใช่นะ
Don't get too close to combat.
โอเค เจอแล้วครับ
I have the information. Checking design.
Oil refinery captured.
I have the information. Moving.
Acquiring additional resources.
วะจัว
Where do you need to go? Don't get too close to combat.
ผมขอจัดทัพก่อนครับ เฝ้าระวังท่าเรือไว้
Watertight, comrade. Running.
Building. Unit ready.
โอเค เดี๋ยวผมจะสร้างโซเวียตรีแพร์มานะครับ
Building. Unit promoted. Unit ready.
War miner here.
นี่เก็บ
Nah, we will need that.
Construction complete.
Let's take an excursion. Let's keep it safe.
โอเค โซเวียต repair เสร็จแล้วเอาไว้แถวแถวนี้แล้วกันครับ
New construction options.
แล้วก็เดี๋ยวจะสร้างรถ
Unit promoted.
ฐานแม่สักหนึ่งนะ
Building.
แล้วก็เรือขนส่งอีกหนึ่งครับ
Building.
Where do you need to go?
โอเค
Checking with map. Checking with map.
Unit ready.
เจออีกหนึ่งบ่อน้ำมัน ครับ
Tools ready. Yes, Commander.
เขา
Checking design.
Oil refinery
ทำงานเลย
I have the information.
captured. Acquiring additional resources.
Tools ready. Moving.
Let's take an excursion.
โอเค
Checking with map.
Unit ready.
Where do you need to go? Checking with map.
โอเค
Building the Soviet Empire. Moving construction.
ได้อยู่ครับ
Where do you need to go? Planning course. Don't get too close to combat. Let's keep it safe. Don't get too close to combat. Planning course.
บริเวณนี้มีหนึ่ง
Checking with map.
Unit promoted.
I have the information. Moving. Yes, Commander. Yes, Commander. Checking
โอเค
Oil refinery captured.
Tools ready. Yes, Commander.
Acquiring additional resources.
Where do you need to go?
ไปต่อ ครับ
Checking with map. Don't get too close to combat. Don't get too close to combat.
เจอแล้วอีกหนึ่ง
Unit promoted.
Engineering. Checking design.
Oil refinery
โอ
Let's take an
captured.
เค
excursion.
Acquiring additional resources.
กลับมาก่อนครับ
Planning course.
เดี๋ยวผมน่าจะต้องเอาไงต่อ อันนี้ ฐานแม่มาแล้วเอามาไว้ตรงนี้เลยครับ
Shuttle ready for passengers. Checking with map.
เอ๊ะเดี๋
Let's keep it safe.
ยวเอารถแร่มาสัก หนึ่งด้วยแล้วกัน
We are armed for Soviet people.
ไป ต้องการวิศวะอีก
Training.
3โอเค
Shuttle ready for passengers.
อันนี้มา
Unit
Let's keep it
นี่เลย
ready.
safe.
Unit ready.
โอเคได้อยู่ครับ
Unit ready.
Annihilating. I cast a deadly shadow.
มาสำรวจนะ ต่อไป เดี๋ยวรอโอเคมาถึงแล้วครับ
Where do you need to go?
ให้
MCV reporting in.
ฐานแม่กลางตรงนี้เลยได้ไหม
Relocating. Hauling material.
โอเค
Where do you need to go?
อันนี้มา
Checking with map.
รอขนส่งที่ตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวผมจะสร้างเหมืองแร่
Building.
กับฐานป้องกันอากาศยานไว้
Building.
วิศวะ 3คน
I have the information.
ขึ้น
Moving.
Construction complete.
เรือนี่เลยขนส่ง
Select target.
โอเค ส่ง สปายไปบ้างครับไม่ค่อยได้ส่งนะของเรา
Construction complete.
Soviet power supreme. Excellent.
โอเคตอนนี้ปลาหมึกยังคงทำงานอย่างต่อเนื่องนะครับ โอเคโรงแร่เสร็จแล้ว
War miner here.
ทำงานเลย ครับ
Equal share for everyone.
Let's take an excursion.
โอเคอันนี้
Planning course.
วิศวะพร้อม
Let's keep it safe.
Need a ride, anybody? Planning course. Let's keep it safe. Let's keep it safe. Planning course.
โอเค โอเค
Tools ready. Examining diagrams. Engineering. Yes, Commander.
Oil refinery captured. Acquiring additional resources.
Need a ride, anybody?
Spy plane ready.
โอเค เรือวิศวะรออยู่ตรงนั้นแหละ อ้าวโอ้โห โอ้โห ทะลุมาได้ครับ โอ้โห โอ้โห โอ้ย ทะลุด่านมาได้นะครับ โอเค ตอนนี้ เอาเรือพิฆาตมาสัก2ครับ
Building.
3เลยแล้วกัน แล้วก็เรือขนส่งหนึ่ง จะเริ่มออก ผมซื้อ
Building.
โรงรถเพิ่มดีกว่าครับ จะได้ปั๊มรถออกมาไวๆ เอา
Unit ready.
อโพคาลิปมา
Building.
เอา แล้วก็เอารถ ไรโนเฮฟวี่แทงมาสักมาด้วยนะครับ
Construction complete.
Yes, Commander. Engines engaged.
อันนี้เตรียมพร้อมไหม
Unit ready. Unit ready.
โอเค โรงรถพร้อมแล้วครับตอนนี้
Unit ready.
โรงรถวางตรงไหนดีโอเค ตรงนี้แล้วกัน
Unit ready.
Yeah.
Ship reporting. Vessel reporting.
โอเค นี้
Unit ready.
รอเลยครับ เรือขนส่งเอามาอีก
Building.
Captain confirming. Engines engaged.
ไม่ใช่ไม่ใช่
I am not armed, you know. Don't get too close to combat.
โอเค
The
Unit ready.
อโพคาลิป 3
instrument of doom. Excellent. Soviet power supreme.
ขึ้นเรือเลย
I cast a deadly shadow. Armageddon
Unit ready.
น่าจะได้สัก2 คันนะครับ
is here. Be patient.
ถ้าจำไม่ผิด
It is day of judgment. Excellent.
เต็ม2คันพอดีครับอโพคา ลิป
Planning course.
Unit ready.
I am not armed, you know.
แล้ว ก็
Planning course.
คิซารอฟครับ สัก5
Unit ready.
ขอ
Training.
บอริสด้วยครับ บิลลาดิน
Vehicle reporting.
Unit ready.
โอเค
Moving.
มา เอา
Building.
เรือขนส่งมาอีก ยังได้อีก
Unit ready.
Location confirmed.
Unit ready.
ครับ
Kirov report.
launcher สัก3โอเค คิซา โรฟ
Airship ready.
Unit ready.
Helium mix optimal.
น่าจะนี่แหละครับ
Unit ready.
Setting new course.
ให้คิซาโรฟไปรอที่ตรงนู้นเลยแล้วกัน เตรียมขึ้นบุกครับ
Unit ready.
V3 มาแล้วครับ
Ready for launch.
โอ เค
Not too close, please.
โอเค เดี๋ยวผมจะให้เรือดำน้ำมาทางนี้ดีกว่าครับ หลีกเลี่ยงการปะทะ โอเค ตอนนี้
Spy plane ready.
Where do you need to go? Planning course.
ไปกำลังทางบุกก็ส่งหนุนเข้าไปครับ
Need a ride, anybody?
มาอยู่ บริเวณนี้
Planning course.
Building.
สร้างหอแฟรงค์แคนนอนไว้สักคันนะครับเอาไว้แถวๆนี้
Construction complete.
โอเค ครับ
Need a ride, anybody?
เริ่มกระจาย
Checking quick map.
กำลังเข้าทางด้านบนด้านซ้ายด้านขวาของเกาะนะครับ อโพคาลิป
Let's take an excursion.
แล้วก็ส่งอันนี้ไปรอ
Planning course.
เตรียม
Let's take an excursion. Planning course.
กำลังระลอกใหม่มานะครับกำลังเสริมมา โอเค
Let's take an excursion.
อโพคาลิป พร้อม ครับตอนนี้
Don't get too close to combat.
2 คันแล้ว
I am not armed, you know. I am not armed, you know. Let's keep it safe. Let's take an excursion.
โอเค
Planning course.
จอดตรงนี้
Shuttle ready for passengers. Let's keep it safe.
โอเค มา จอดตรงนี้
Let's keep it safe.
โอ้โห โอเค เดี๋ยว ผมจะเริ่มจากให้
Helium mix optimal.
คิสรอฟบุกเข้าไปนะครับ นี่ ให้บุกฐานแม่ ดาวเทียม เอาให้หมด ไป
Helium mix optimal.
อันที่สอง
Closing on target.
บุกนี้ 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 บุกฐานแม่ แล้วก็ ไป อันที่สาม
Airship ready.
มาจอด นี่
Bearing set. P3 launch unit. Yes, Comrade General. There's nothing got you. Setting new course.
ไป
Unit promoted.
บุกเข้าไป
Unit promoted. Our base is under attack.
โอ้โห
Unit lost.
มากันแล้วครับ
Unit lost. Unit lost. Unit promoted. Unit lost.
Ship reporting.
Unit lost.
Airship ready.
Our base is under attack.
อ้าว
Unit promoted.
โอ้โห
Unit lost.
เอาไม่ทันครับ โอเค เหลือแต่อโพคาลิป
Airship ready.
ไม่เป็นไร
Target acquired.
จัดหนักเลยครับ
Unit promoted.
Target acquired. Target acquired. Setting new course.
น่าจะ ชนะนะครับผมว่า
Maneuver props engaged. Acknowledged. Bombardiers to your station. Setting new course. Target acquired.
โอเคครับ ตุ้ม อ้าว
Helium mix optimal.
อ๋อ
Acknowledged. Setting new course.
ป้อมปืนครับ
Target acquired.
กวาดให้เกลี้ยง ยังไม่ยอมแพ้นะ
Acknowledged. Bombing base ready.
Unit promoted.
Airship ready. Bombardiers to your station.
Player defeated.
โอเคครับ
You are victorious.
เยี่ย ก็เอาชนะไปได้ในที่สุดนะครับ เป็นฝ่ายอิรักที่เอาชนะไปก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับ หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ